ความเลวที่โยมทำมาแค่ร้อยปี มันแค่เศษเสี้ยวธุลีของสังสารวัฏ สังสารวัฏเนี่ยมันยาวนานมากโยม นะ ความเลวที่โยมทำไว้มากมายมหาศาลทั้งดีทั้งเลว อย่าลืมว่าที่พระเจ้าพยากรณ์พวกเราทุกคน พวกเราทุกคนเคยเกิดเป็นอาชญากร พวกเราทุกคนมีประวัติอาชญากรหมดเลย พระเจ้าบันทึกไว้หมด พระเจ้าพยากรณ์ว่าพวกเราทุกคน ล้วนเคยเกิดเป็น โจร ฆ่า ชาวบ้าน ฆ่าชาวบ้านตายแล้วเราถูกเขาจับได้ นำไปประหารชีวิตไปฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยทำกรรมแบบเนี้ย มากจนกระทั่งเลือดที่ไหลออกจากคอมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ นี่แค่เฉพาะเป็นมนุษย์นะแล้วเป็นโจรฆ่าชาวบ้านนะ ยังมากมายขนาดนี้ จากนั้นพระองค์ก็เรียงไปว่าเธอเคยเกิดเป็นโจรปล้นชาวบ้าน ถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลออกจากคอเธอเพราะกรณีนี้ก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เธอเคยเกิดเป็นโจร ประพฤติผิดในกาม นะ แล้วถูกเขาจับได้นำไปฆ่าตัดคอ เลือดที่ไหลออกจากคอเธอก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทร โยมดูว่าบางประเทศในปัจจุบัน ยังมีโทษประหารการตัดคอเพราะการประพฤติผิดในกามข้อสาม ไปผิดลูกเมียคนอื่นจะถูกฆ่าตัดคอ คนคนนั้นเคยเล่าให้อาตมาฟังว่าเขาไปอยู่ประเทศนั้น เขาจะ เอาคนที่ ประพฤติผิดตรงเนี้ย ฉีดยามอมยานิดหนึ่ง ให้แบบเซเซ ทรงตัวลำบาก จากนั้นก็เพชฌฆาตมารถคันหนึ่ง รถอีกคันหนึ่งก็จะพา นักโทษนี่มา แล้วตรงนี้ก็จะมีกองทรายที่เขาเตรียมทำไว้ เพชฌฆาตลงมาก็เดินมา แล้วคนนี้ก็จะมาส่งนักโทษแล้วเขาก็จะดันนักโทษนี้ไป ด้วยความชำนาญของเพชฌฆาต พอมาถึงกองทรายเขาจะผลักปุ๊บนักโทษก็จะนั่งในท่าที่คุกเข่าพอดี พอเข่าคุกปุ๊บตัวค้อมไปปุ๊บดาบก็ฟันคอเลยชึบ ขาด เลือดก็จะพุ่งออกจากคอแต่เลือดจะไม่ไหลไปกระเซ็นให้สกปรกรกที่อื่นเพราะเขาจะรู้รัศมีเลือด กองทรายตรงนั้นน่ะคือรับเลือด จากนั้นพอเสร็จแล้วก็เอาศพไป ก็จะมีรถแทรกเตอร์รถแบ็คโฮอะไรมาเกลี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเก็บกวาดทำความสะอาดล้างเช็ดเรียบร้อย คนมุงดูเต็มคนในท้องตลาดทำกันกลางตลาด โทษแบบนี้ยังมีอยู่ พวกเราเคยเจอแบบนี้มาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ก็เลยบอกว่าที่เราเห็นใครๆเลวแค่ร้อยปี มันแค่เศษเสี้ยวธุลีของสังสารวัฏ สังสารวัฏนานขนาดไหน ความยาวนานของสังสารวัฏ กำหนดปีไม่ไหว ใช้หน่วยนับคือคำว่ากัป กอไก่ไม่หันอากาศปอปากับ นะ กี่กับ สาวกถามผู้เจ้าว่ากัปหนึ่งนานไหมเอาแค่กัปเดียวนะ กัปเดียว พระองค์บอกนับปีไม่ไหว พออุปมาได้ไหมพระเจ้าข้า พอได้ ภูเขาหินแท่งทึบ ยาวโยชน์กว้างโยชน์สูงโยชน์โยชน์หนึ่งประมาณสิบหกกิโล ทุกหนึ่งร้อยปีบุรุษเอาผ้ามาลูบ ภูเขาหินนี้ทีหนึ่ง ภูเขาหินก็สึกไปนิดหนึ่ง อีกร้อยปีมาลูบอีกทำอย่างนี้ไปทุกร้อยปี จนกระทั่งภูเขาหินแท่งทึบเนี่ยราบเรียบ ยังไม่ถึงกับหนึ่งดีเลย นะ หรืออีกอุปมาหนึ่ง เปรียบเหมือนเมืองที่มีกำแพงเหล็กล้อมรอบ กำแพงเหล็กนั้นยาวโยชน์กว้างโยชน์สูงโยชน์ ใน เมืองที่บรรจุด้วยกำแพงเหล็กเนี่ย ใส่อะไรลงไป เมล็ดพันธุ์ผักกาด ใส่ไปเต็มเมือง เมล็ดผักกาดเนี่ยเล็กนิดเดียวใช่ไหม อ่า ทุกหนึ่งร้อยปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดนี้ออกไปหนึ่งเมล็ด ความพยายามที่บุรุษคนนั้นหยิบเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดออก ทุกหนึ่งร้อยปี จนเมล็ดพันธุ์ผักกาดหมดทั้งเมือง เวลาขนาดนี้ ยังไม่ถึงกับหนึ่งดีเลย กับนั้นนานกว่านี้อีก นี้อุปมาให้เห็นประมาณแห่งหนึ่งกับ นะ แต่เราเนี่ยเกิดมาแค่ร้อยกับพันกับหรือแสนกับหรือเปล่า ไม่ใช่ กับที่ผ่านมานับได้ไหม พราหมณ์มาถามพระพุทธเจ้าว่า สัตว์ที่เวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ย เกิดมาแล้วกี่กับ มากไหม นับจำนวนไม่ไหวพออุปมาได้ไหมได้ เมล็ดทราย ตั้งแต่ ปากแม่น้ำคงคา ยาวไปจนถึง ต้นแม่น้ำคงคา จำนวนของเมล็ดทรายในแม่น้ำคงคา ตั้งแต่ต้นแม่น้ำถึงปากแม่น้ำเนี่ย นะ ยังน้อยกว่ากับที่ล่วงไปแล้วของพวกเราทั้งหลาย ไม่ต้องนับเลยโยม แค่เมล็ดทรายตามชายหาดที่ปากแม่น้ำก็นับไม่ไหวแล้ว นะแต่นี่ยาวไปจนจดต้นแม่น้ำ นับไม่ไหว นี่คือกับที่ล่วงไปแล้ว หนึ่งกับแค่เมล็ดทรายเมล็ดเดียวก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมนับไม่ไหวแล้ว นี่ปริมาณแห่งกับที่ล่วงไปแล้วเนี่ยโอ้โห พระเจ้าจึงบอกเบื่อซะเถอะสังสารวัฏเนี่ย พระองค์บอกพวกเราทั้งหลายเคยเกิดเป็นคนรวยมาแล้ว ตลอดกาลยาวนาน เคยเกิดเป็นคนจนมาแล้วตลอดกาลยาวนาน เคยเกิดเป็นคนพิการมาแล้วตลอดกาลยาวนาน เคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่ พี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชาย เป็นบุตรเป็นธิดา ทุกสถานภาพพวกเราเคยเกิดมาหมด ไม่ต้องอยากเกิดอีกเลย และต้องเห็นโทษของการเกิด เพราะถ้าได้เกิดจะได้ตาย